พื้นที่การเกษตรอำเภอไพศาลีอยู่นอกเขตชลประทาน อาศัยน้ำฝนเป็นหลัก จะปลูกข้าวได้เพียงปีละหนึ่งรอบ หากปีใดฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล หรือฝนทิ้งช่วง ยิ่งส่งผลต่อปริมาณและคุณภาพของผลผลิตเกษตรกร หมู่ที่ สิบสอง บ้านกระชัด ตำบลสำโรงชัย อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ ได้มีการรวมกันปลูกพืชเศรษฐกิจอายุสั้นที่ใช้น้ำน้อยในช่วงที่เกิดปัญหาภัยแล้งนี้แทนนั่นก็คือ แคนตาลูป เนื่องจากใช้ระยะเวลาในการปลูกที่ไม่นาน ปลูกง่าย โตเร็ว และราคาดี เป็นพืชอายุสั้นที่ใช้น้ำน้อย โดยแคนตาลูปสามารถปลูกได้ถึง สามถึงสี่ รอบต่อปี ขนาดพื้นที่ที่ใช้ไม่มากเมื่อเทียบกับผลผลิตที่ได้รับและจำหน่ายได้ราคาดี เป็นที่ต้องการของตลาด หากเปลี่ยนพื้นที่นาข้าว เป็นพื้นที่ปลูกแคนตาลูปจำนวนหนึ่งไร่ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น แปดหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า บาทต่อไร่ สร้างอาชีพทางเลือกต่ออาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรด้านการตลาด หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสำโรงชัย วางแผนการจำหน่ายแคนตาลูปให้มีผลผลิตต่อเนื่อง สามารถจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี ปัจจุบันขายผลผลิตส่งตลาดไท และตลาดสี่มุมเมือง และมีการหาตลาดโมเดิร์นเทรดและตลาดออนไลน์เพิ่มขึ้น แผนธุรกิจโครงการส่งเสริมอาชีพการปลูกแคนตาลูปแบบน้ำหยด เกษตรกรมีรายได้เฉลี่ย แปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อไร่ ซึ่งมีต้นทุนการผลิต สามหมื่นสี่พันสี่สิบสอง บาทต่อไร่ เกษตรมีรายได้สุทธิ ห้าหมื่นสี่พันแปดสิบสาม บาทต่อไร่ เกษตรกรเกิดสมดุล สาม เพิ่ม หนึ่ง ลด คือเพิ่มรายได้ เพิ่มช่องทางการตลาด เพิ่มมูลค่าสินค้า และลดต้นทุนดังนี้ เพิ่มรายได้ ซึ่งทำให้เกษตรกรมีรายได้ดีกว่าการปลูกข้าว เพิ่มช่องทางการตลาด เน้นให้มีตลาดแบบมีพันธสัญญา Contract Farming และตลาดค้าส่งขนาดใหญ่ เช่น ตลาดไท ตลาดสี่มุมเมือง ตัวแทนบริษัทและเกษตรกรยังสามารถขายผ่านตลาดออนไลน์ ขายผ่าน Facebook Page เพิ่มมูลค่าสินค้า เน้นการผลิตแบบปลอดสารพิษหรือขอการรับรองมาตรฐาน กับลดต้นทุน โดยการบริหารจัดการน้ำ เนื่องจากแคนตาลูปใช้น้ำในการเพาะปลูกน้อยกว่านาข้าว ลดการใช้ปุ๋ย และสารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช ปัจจุบันแคนตาลูปเป็นที่ต้องการของตลาด สร้างอาชีพทางเลือกต่ออาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร ทำให้พึ่งพาตนเองได้ ครอบครัวมีความมั่นคงและชุมชนเข้มแข็งเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป